สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรา MJ สปอยหนัง และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Confession of Murder เรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องที่ตำรวจยังปิดคดีไม่ได้ จนอายุความของคดีหมดลง วันหนึ่งมีชายที่อ้างตัวว่าเขาคือฆาตกรต่อเนื่อง และได้เขียนหนังสือบอกเล่าถึงเรื่องราวที่เขาได้ก่อขึ้น แต่ทว่าหลังจากที่เขาไปออกรายการทีวี ก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาในรายการ และบอกว่าเขานี่แหละคือฆาตกรตัวจริง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ใครกันแน่ที่พูดโกหก ไปดูกันเลยครับ เริ่มเรื่องมาหนังฉายให้เห็นชายคนหนึ่งที่มีท่าทางอมทุกข์มีแผลเป็นที่ใบหน้า เขามีชื่อว่าผู้หมวดซอยกำลังนั่งอยู่ในร้านอาหาร ระหว่างนั้นก็มีหญิงแก่เจ้าของร้านเดินเข้ามาเพื่อรับออเดอร์ เธอเป็นอีกหนึ่งคนที่มีแผลฉกรรจ์ใหญ่ที่คอ พอผู้หมวดซอยเห็นมัน มันก็ย้อนให้เขานึกถึงเรื่องราวเก่าๆในครั้งอดีต เมื่อนานมาแล้วผู้หมวดซอยที่ยังเป็นตำรวจจบใหม่ได้ไล่ล่าคนร้ายที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องมาถึงหน้าร้านอาหารแห่งนี้ ก่อนที่ทั้งคู่จะต่อสู้กันแล้วพุ่งทะลุร้านเข้ามา ระหว่างนั้นคนร้ายที่ใส่หมวกสวมหน้ากากปิดบังใบหน้า ก็คว้าตัวผู้หญิงเจ้าของร้านพร้อมเอามีดจี้คอเธอ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับผู้หมวดซอยที่คว้าปืนที่เหน็บไว้ข้างตัวมาเล็งใส่ เขาบอกว่าให้คนร้ายวางมีดลง ก่อนจะง้างนกปืนเป็นสัญญาณว่าเขาเอาจริง ระหว่างนั้นคนร้ายก็หันไปปิดสวิตช์ไฟที่ร้านทำให้ทุกคนตกอยู่ในความมืด ก่อนที่คนร้ายจะใช้มีดปาดคอหญิงเจ้าของร้านแล้วผลักเธอไปหาผู้หมวดซอยที่กำลังถือปืนอยู่ และใช้จังหวะที่ผู้หมวดซอยไม่ทันตั้งตัววิ่งหนีออกจากร้านไป ผู้หมวดซอยรีบบอกให้คนที่อยู่ในร้านช่วยหาผ้ามาห้ามเลือดของผู้หญิงโชคร้ายไว้ ก่อนที่เขาจะวิ่งตามคนร้ายไป คนร้ายวิ่งมาถึงดาดฟ้าของตึกก่อนที่เขาจะตัดสินใจโดดไปอีกฝั่ง แต่ดูเหมือนว่าระยะของตึกมันจะห่างเกินไปจนทำให้เขากระโดดไม่ถึง คนร้ายห้อยตัวอยู่ที่ป้ายไฟและพยายามจะปีนหนีอีกครั้ง ผู้หมวดซอยที่เห็นอย่างนั้นก็ตัดสินใจยิงเข้าใส่คนร้ายอย่างไม่ลังเล มันทำให้คนร้ายถูกยิงที่ไหล่ก่อนที่เขาจะตกลงไปข้างล่าง ผู้หมวดซอยรีบวิ่งลงจากตึกเพื่อตามจับกุมตัว แต่ทว่าพอไปถึงเขาก็เห็นเพียงรอยเลือดเป็นทางไร้วี่แววคนร้าย ผู้หมวดซอยวิ่งตามรอยเลือดไปเรื่อยๆ แต่ใครจะคิดละว่าคนร้ายที่น่าจะหนีไปแล้วกลับซุ่มรออยู่ที่มุมตึก มันรอให้เขาตามมาก่อนที่คนร้ายจะใช้มีดแทงเข้าใส่ผู้หมวดซอยไปหลายครั้ง คนร้ายพูดกับผู้หมวดซอยว่าถ้าเขายังทำให้มันรู้สึกไม่พอใจอีก มันจะกลับมาแล้วฆ่าแม่ของผู้หมวดซอยซะ ก่อนที่มันจะสอดมีดเข้าไปในปากเขา แล้วกรีดหน้าของเขาจนเป็นแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่ สร้างความเจ็บปวดให้ผู้หมวดซอยอย่างที่สุดจากนั้นคนร้ายก็วิ่งเข้าไปในตรอกเล็กๆและหายไปในความมืดย้อนกลับมาเวลาปัจจุบันก็เป็นเวลา15ปีแล้วนับตั้งแต่เกิดเหตุนั้นผู้หมวดซอยที่กำลังนั่งดูข่าวอยู่ผู้ประกาศข่าวก็รายงานว่าวันนี้คือวันที่อายุความทั้งหมดของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องผู้หญิงทั้งหมด11รายจะหมดลงซึ่งเป็นคดีสะเทือนขวัญสำหรับคนทั้งประเทศและเป็นความล้มเหลวของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่สามารถหาตัวคนร้ายได้ซึ่งมันเป็นตราบาปขนาดใหญ่ที่ติดอยู่ในใจของผู้หมวดซอยเช่นกันที่เขาไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้ทั้งๆที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมแท้ๆครั้งหนึ่งมีหมอศัลยกรรมที่เสนอจะลบรอยแผลเป็นให้เขาแต่ผู้หมวดซอยก็ปฏิเสธเขาอยากจะเก็บมันไว้เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเป็นเหมือนรางวัลสำหรับความล้มเหลวที่เขาควรได้รับระหว่างนั้นผู้หมวดซอยก็ได้รับโทรศัพท์จากฮยุนซิกน้องชายบุญธรรมที่เขาเก็บมาเลี้ยงหลังจากที่แม่ของฮยุนซิกถูกฆ่าด้วยฝีมือของฆาตกรต่อเนื่องที่ผู้หมวดซอยเป็นคนไล่ล่าเขาและแม่ก็ได้รับเด็กคนนี้มาดูแลและเลี้ยงดูนับตั้งแต่นั้นซึ่งระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์ฮยุนซิกก็เริ่มพูดจาแปลกๆเขารู้สึกว่าเวลาของเขาหมดลงแล้วหลังจากที่เขารอคอยความยุติธรรม15ปีรอวันที่ตำรวจจะจับคนร้ายที่ฆ่าแม่ของเขาได้แต่ตอนนี้อายุความของคดีได้หมดลงแล้วผู้หมวดซอยสัมผัสได้ถึงท่าทีและคำพูดที่ดูเศร้าๆของฮยุนซิกก่อนที่เขาจะรีบไปหาน้องชายที่บ้านแต่ทว่าสิ่งที่เขาเห็นคือฮยุนซิกที่กำลังยืนอยู่บนแท้งน้ำสูงเตรียมที่จะฆ่าตัวตายแต่ไม่ทันที่ผู้หมวดซอยจะได้ห้ามอะไรฮยุนซิกก็ตัดสินใจกระโดดลงมาสู่ด้านล่าง2 ปีผ่านไปหลังจากอายุความของคดีหมดลงได้มีงานเปิดตัวหนังสือสร้างความฮือฮาให้คนในสังคมเป็นอย่างมากชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอิดูซอกได้อ้างตัวว่าเขานี่แหละคือฆาตกรที่สังหารผู้หญิงไปหลายรายเมื่อ17 ปีก่อนและวันนี้เขาได้เขียนเป็นหนังสือเพื่อบอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนั้นแน่นอนครับว่ามันสร้างความโกรธแค้นให้คนในสังคมเป็นอย่างมากที่มองว่าทั้งๆที่ฆ่าคนตายอย่างโหดเหี้ยมขนาดนั้นยังกล้าที่จะเปิดเผยแล้วเขียนหนังสือขายอีกถึงแม้เจ้าตัวจะบอกว่าเขาเขียนหนังสือและเปิดเผยตัวเป็นเพราะความสำนึกผิดก็ตามแต่ทว่าหน้าตาที่ดูหล่อดูดีของอีดูซอกก็ทำให้คนในสังคมอีกกลุ่มหนึ่งมองเขาเป็นเหมือนไอดอลและพร้อมที่จะเชื่อในสิ่งที่ชายคนนี้พูดไปซะทุกอย่างอีดูซอกกลายเป็นเหมือนคนดังในชั่วข้ามคืนระหว่างงานเปิดตัวหนังสือนักข่าวคนหนึ่งก็ถามขึ้นว่าแล้วจะเชื่อได้ยังไงว่าเขาคือฆาตกรตัวจริงซึ่งอีดูซอกก็ได้บอกว่าระหว่างการหลบหนีเขาเคยถูกนักสืบซอยิงที่ไหล่ซึ่งจนถึงตอนนี้กระสุนก็ยังไม่ได้ถูกเอาออกซึ่งเขาก็เอาเครื่องสแกนโลหะให้นักข่าวดูรวมถึงหน้าตาที่อ่อนกว่าวัยของเขาเขาก็บอกว่าเป็นเพราะเขาดูแลตัวเองเป็นอย่างดี หลังจากนั้นหนังสือของเขาก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าพุ่งทะยานสู่หนังสือขายดีอันดับหนึ่งในเพียงเวลาไม่กี่วันอีดูซอกเดินทางมาขอขมาครอบครัวของเหยื่อที่เขาฆ่าพร้อมกับนักข่าวที่แห่กันมาทำข่าวแน่นอนครับว่าไม่มีครอบครัวไหนที่รับได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะโดนตบหน้าฉากใหญ่ไปอีกหนึ่งดอกทางด้านตำรวจก็ได้พูดคุยถึงเรื่องนี้พวกเขาคิดว่าอีดูซอกไม่น่าจะใช่คนร้ายตัวจริงแต่ด้วยหนังสือที่เขาเขียนและทุกรายละเอียดก็ยากที่จะปฏิเสธว่าไอ้หมอนี่แหละคนร้ายเพราะเขารู้ถึงรายละเอียดวิธีการต่างๆที่คนร้ายใช้เป็นอย่างดีระหว่างนั้นนักข่าวก็พากันแห่มาที่สถานีตำรวจเพื่อขอสัมภาษณ์กับผู้หมวดซอยว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรที่มีคนมาอ้างตัวว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ครั้งหนึ่งผู้หมวดซอยเคยตามจับแต่ไม่สำเร็จแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรอีดูซอกก็เดินทางมาที่สถานีตำรวจเขากล่าวทักทายผู้หมวดซอยว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะดีใจไหมที่ได้เจอผมก่อนที่จะชี้หน้าไปที่ริมฝีปากเหมือนเป็นการเยาะเย้ยถึงบาดแผลที่เขาได้ฝากไว้จากนั้นอีดูซอกก็เดินเข้ามากระซิบอะไรบางอย่างกับผู้หมวดซอยก่อนที่เขาจะกลับผู้หมวดซอยถึงกับนิ่งไปก่อนที่เขาจะหยิบเอาอาหารที่กินเหลืออยู่ปาใส่อีดูซอกจนทุกคนต้องเข้ามาห้ามตัดมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าฮันจีซูเธอคือหนึ่งในผู้เสียหายที่ถูกฆาตกรพรากลูกสาวไปฮันจีซูต้องการที่จะแก้แค้นซึ่งเธอก็ได้เดินทางมาหาคังโดฮุกชายหนุ่มที่เพิ่งออกจากคุกด้วยข้อหาพยายามฆ่าหลังจากเขาเข้าใจผิดว่าชายคนหนึ่งคือฆาตกรที่ฆ่าน้องสาวและได้พยายามฆ่าชายคนนั้นและโดนตำรวจจับพวกเขาพากันไปที่บ้านกลางป่าหลังหนึ่งซึ่งเป็นที่เอาไว้วางแผนในการแก้แค้นครั้งนี้ทางด้านสถานีข่าวพวกเขากำลังวางแผนเกี่ยวกับการเรียกเรตติ้งให้กับช่องของตัวเองระหว่างนั้นผู้อำนวยการสถานีก็เข้ามาแล้วก็บอกกับพวกเขาว่าเราน่าจะเชิญอีดูซอกกับผู้หมวดซอยมาออกรายการด้วยกันนะมันคงจะทำให้เรตติ้งกระฉูดแน่จากนั้นพนักงานชายคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่ามันจะดีเหรอครับเพราะครั้งล่าสุดที่พวกเขาเจอกันก็แทบจะฆ่ากันตายถ้าเกิดชวนมาออกรายการด้วยกันไม่แน่พวกเขาอาจจะยิงกันตายขึ้นมาจริงๆก็ได้จากนั้นผู้อำนวยการสถานีก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็เป็นสถานีเดียวที่จะได้ออกอากาศเรื่องนี้แล้วถ้านายไม่ทำก็เตรียมตกงานได้เลยตัดมาที่กลุ่มผู้สูญเสียพวกเขาก็ได้วางแผนกันที่จะลักพาตัวอีดูซอกฮันจีซูหญิงวัยกลางคนบอกคังดงฮุกที่จะเป็นคนทำงานนี้ว่าอย่าพึ่งฆ่าอีดูซอกเพราะเธออยากจะรู้จากปากของไอ้ฆาตกรว่ามันฝังลูกสาวของเธอไว้ที่ไหน จากนั้นเธอจะตัดแขนตัดขามันมันทรมานตายอย่างช้าๆเพราะนั่นคือเหตุผลเดียวที่ทำให้เธอยังมีชีวิตอยู่จากนั้นคนในห้องอีกคนก็พูดขึ้นมาว่าอีดูซอกได้รับการคุ้มครองจากบริการส่วนตัวตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งแทบไม่มีเวลาที่เขาจะอยู่คนเดียวเลยแม้แต่น้อยแต่พวกเขาสืบรู้มาว่าอีดูซอกเป็นคนที่ชอบว่ายน้ำเป็นอย่างมากถึงขั้นเหมาสระว่ายน้ำในโรงแรมเพื่อว่ายแบบส่วนตัวและนี่คือช่วงเวลาที่หละหลวมที่สุดในการคุ้มกันจากนั้นชายคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่าไอ้หมอนั่นได้เงินจากการโปรโมทโรงแรมเป็นเงินมหาศาลมันฆ่าคนในครอบครัวของพวกเราแต่กลับได้เสวยสุขบนกองเลือดของพวกเขาหลังจากที่วางแผนกันแล้วพวกเขาก็ได้ปลอมตัวเป็นพนักงานทำความสะอาดแฝงตัวเข้าไปในโรงแรมซึ่งใช้จังหวะที่บริการของอีดองซุกไม่ทันสังเกตปล่อยงูลงไปในสระว่ายน้ำในระหว่างที่อีดูซอกกำลังว่ายน้ำอยู่งูเมื่อว่ายไปเจอกับอีดูซอกมันก็ได้ฉกเขาตามสัญชาตญาณการเอาตัวรอดบริการของอีดูซอกที่เห็นอย่างนั้นก็รีบโทรเรียกรถฉุกเฉินจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำทีว่าเป็นรถพยาบาลที่ถูกเรียกมาเพื่อรับตัวของอีดูซอกไประหว่างที่พวกเขาขับรถออกมาจากโรงแรมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตัวจริงก็มาถึงเจ้าหน้าที่ถามพวกเขาว่ามาจากโรงพยาบาลไหนเมื่อเห็นว่าความกำลังจะแตกพวกเขาก็ได้เร่งเครื่องขับหนีออกมาโดยมีบริการของอีดูซอกขับไล่มาติดๆระหว่างนั้นผู้หมวดซอยก็ได้รับแจ้งความว่าอีดูซอกถูกลักพาตัวไปซึ่งดูเหมือนว่าผู้หมวดซอยจะหัวเสียไม่น้อยเพราะเขาดูจะไม่ได้อยากช่วยไอ้หมอนี่สักเท่าไหร่แต่ด้วยหน้าที่ผู้หมวดซอยจำเป็นต้องไล่ตามคนร้ายระหว่างที่ผู้หมวดซอยขับรถสวนกับรถฉุกเฉินที่ได้รับแจ้งพอเขาเห็นหน้าคนขับก็รู้ได้ทันทีว่าชายคนนี้คือหนึ่งในผู้สูญเสียผู้หมวดซอยพยายามเบียดให้รถเสียหลักแต่ก็ไม่เป็นผลก่อนที่รถของผู้หมวดซอยจะเกิดอุบัติเหตุซะเองทำให้คนร้ายหนีรอดไปได้อย่างหวุดหวิดระหว่างนั้นการสืบสวนก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์ผู้หมวดซอยว่าเป็นไปได้ไหมที่ญาติของผู้เสียชีวิตจะเป็นคนร้ายในการก่อเหตุครั้งนี้ซึ่งผู้หมวดซอยก็เลือกที่จะปฏิเสธและบอกว่ามันเร็วเกินไปที่จะด่วนสรุปเรื่องนี้อีดูซอกถูกจับมาขังไว้ที่บ้านกลางป่ากลุ่มญาติผู้สูญเสียที่นำโดยฮันจีซูก็พยายามคาดคั้นอีดูซอกว่าเขาเอาศพของลูกสาวเธอไปฝังไว้ที่ไหนเพราะมันเป็นเพียงศพเดียวที่ยังหาไม่เจอแต่ทว่าระหว่างนั้นก็มีใครบางคนดับไฟลงแล้วแอบเข้าไปในบ้านพร้อมกับกล้องอินฟราเรดช่วยอีดูซอกหลบหนีไปโดยมีญาติของเหยื่อพยายามวิ่งไล่ตามและยิงธนูใส่แต่มันก็ไกลเกินที่จะหวังผลอีดูซอกถูกพามาไว้ที่โรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งคนที่ช่วยกลับกลายเป็นผู้หมวดซอยนั่นเองก่อนที่เขาจะทิ้งโน้ตบางอย่างไว้ให้หลังจากการหายตัวไป1วันอีดูซอกก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าคนที่ลักพาตัวเขาเป็นเพียงแฟนคลับที่คลั่งไคล้เขามากๆและเขาก็ไม่ได้ติดใจจะเอาความอะไร ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้นทางด้านผู้หมวดซอยที่กำลังดูการให้สัมภาษณ์ของอีดูซอกอยู่ระหว่างนั้นฮันจีซูหญิงวัยกลางคนก็เดินเข้ามาหาเขาดูเหมือนว่าทั้งคู่จะรู้จักกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วฮันจีซูมองไปที่แผลตรงคอของผู้หมวดซอยก็แน่ใจในทันทีว่าเขาคงได้รับจากการต่อสู้ในการหลบหนีเมื่อคืนอย่างแน่นอนคงเป็นผู้หมวดซอยนี่แหละที่เป็นคนช่วยคนร้ายไปเธอจึงตบหน้าผู้หมวดซอยไปหนึ่งทีซึ่งผู้หมวดซอยก็ได้แต่นิ่งเงียบไม่ตอบโต้อะไรหลังจากได้รับการติดต่อจากสถานีข่าวผู้หมวดซอยก็ตัดสินใจที่จะไปออกรายการร่วมกับอีดูซอกซึ่งทุกคนต่างประหลาดใจว่าเหตุใดผู้หมวดซอยถึงยอมมาออกรายการนี้ระหว่างนั้นผู้ชายที่เป็นผู้ร่วมรายการคนหนึ่งก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าที่อีดูซอกมาออกรายการเปิดเผยเรื่องที่เขาเป็นฆาตกรจริงๆแล้วไม่ได้สำนึกผิดอะไรหรอกเพียงแค่ต้องการหวังผลกำไรและกอบโกยเงินเท่านั้นซึ่งมันก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจนทำให้เขามีเงินมากกว่า21ล้านเหรียญเลยทีเดียวทางด้านผู้ร่วมรายการที่เป็นผู้หญิงก็บอกว่าที่อีดูซอกออกมาเขียนหนังสือนั้นก็เพราะว่าเขาสำนึกผิดจริงๆและไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครต่างหากล่ะทางด้านของผู้หมวดซอยก็พูดขึ้นว่าสำหรับเขาอีดูซอกไม่ใช่ฆาตกรตัวจริงหรอกเขาเป็นเพียงผู้แอบอ้างเพื่อหวังผลประโยชน์จากการขายหนังสือก็เท่านั้นและอีกไม่นานประชาชนก็จะได้รู้และเขาจะถูกจับในข้อหาต้มตุ๋นจากนั้นผู้หมวดซอยก็พูดต่อว่าในปี 1986 ถึง 1990 คนร้ายได้ฆ่าผู้หญิงไป10 คนและอีก1คนได้หายสาบสูญในหนังสือเขาไม่ได้เขียนถึงคนสุดท้ายที่หายไปซึ่งเป็นไปได้ว่าอีดูซอกจะมีข้อมูลไม่เพียงพอที่จะเขียนมันผู้หมวดซอยหันไปถามอีดูซอกว่าจำคำพูดของตัวเองที่พูดกับเขาได้ไหมว่าคืนนั้นเขาพูดอะไรอีดูซอกก็พูดว่าก็คงประมาณว่าฉันไม่เหมือนกับแกมันไม่ใช่คืนที่ดีสำหรับฉันอะไรประมาณนี้ละมั้งเพราะว่ามันนานมากแล้วเขาจำได้ไม่มากสักเท่าไหร่ระหว่างนั้นทางรายการก็ได้เปิดให้ผู้ชมโทรเข้ามาแสดงความคิดเห็นชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเขาชื่อเจเป็นแฟนหนังสือของอีดูซอกจากนั้นเขาก็เริ่มพูดจาแปลกๆน้ำเสียงยียวนเหมือนพูดไปยิ้มไปเขาถามอีดูซอกว่าคุณรู้ไหมว่าผู้หมวดซอยวิ่งได้เร็วแค่ไหนในระยะ100เมตรผมบอกได้เลยว่าเขาวิ่งเร็วมากเวลาที่ดีที่สุดของเขาที่ทำได้คือ12วิเพื่อให้หนีเขาพ้นมันเลยทำให้คุณต้องหลีกเลี่ยงเส้นทางตรงใช่ไหมอีดูซอกก็เหมือนจะนิ่งๆไปแล้วก็ตอบนายเจไปว่าผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันจากนั้นสายปริศนาก็พูดกับอีดูซอกว่าคุณไม่แน่ใจที่ผมพูดจริงๆใช่ไหม นี่แหละคือเหตุผลที่ผมไม่เคยถูกจับจังหวะนั้นทุกคนในห้องส่งก็พากันตกใจแล้วก็ถามนายเจว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรก่อนที่นายเจจะพูดทิ้งท้ายว่าอีดูซอกเลิกแสดงได้แล้วผู้หมวดซอยที่ได้ยินอย่างนั้นก็รีบลุกออกจากรายการเขาถามคู่หูของเขาว่าแกะรอยปลายสายได้ไหมก่อนที่คู่หูของเขาจะบอกว่าดังซันดงบ้านเลขที่260ผู้หมวดซอยที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากเพราะนั่นคือบ้านแม่ของเขานั่นเองผู้หมวดซอยพยายามติดต่อแม่แต่ก็ติดต่อไม่ได้เพราะโทรศัพท์ถูกคนร้ายยกหูออกผู้หมวดซอยรีบขับรถไปที่บ้านของแม่เขาทันทีเขาเข้าไปเช็คในห้องนอนก็ไม่มีใครอยู่มีเพียงโน้ตใบหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้มันเขียนว่าฉันเคยบอกแกแล้วว่าฉันจะเชือดคอแม่แกถ้าแกทำให้ฉันอารมณ์เสียอีกชายหนุ่มที่เห็นอย่างนั้นก็ถึงกับควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เพื่อนต้องเข้ามาห้ามแต่ทว่าจังหวะนั้นแม่ของเขาก็เดินออกมาจากห้องนอนของผู้หมวดซอยเธอถามผู้หมวดซอยว่าจะเสียงดังทำไมผู้หมวดซอยก็ถามแม่ว่าแล้วทำไมเมื่อกี้ไปดูที่ห้องไม่เจอเธอก็บอกว่าก็ห้องนอนของเธอฮีตเตอร์มันเสียก็เลยมานอนในห้องของผู้หมวดซอยแทนระหว่างนั้นผู้หมวดซอยก็มองออกไปข้างนอกหน้าต่างเห็นเงาใครบางคนกำลังมองพวกเขาอยู่ซึ่งผู้หมวดซอยก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นฆาตกรตัวจริงที่เขาเคยตามจับแน่ๆผู้หมวดซอยรีบวิ่งไปยังตึกตรงข้ามเพื่อตามหาคนร้ายแต่ทว่าเขากลับไม่เจอใครอยู่ที่นั่นมีเพียงอาวุธมีดและเทปวิดีโออันหนึ่งถูกวางทิ้งไว้ซึ่งพอผู้หมวดซอยเอามันมาเปิดดูมันคือภาพที่ใครบางคนกำลังถ่ายแม่ของเขาที่กำลังหลับอยู่แต่หลังจากวิดีโอจบลงก็มีวิดีโออีกอันเล่นต่อขึ้นมาภาพของเหยื่อผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องขอฆาตกรเธอบอกกับฆาตกรว่าขอร้องละฉันอยากได้ยินเสียงของเขาอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งนี่ก็คือแฟนของผู้หมวดซอยนั่นเองเหยื่อรายสุดท้ายที่ฆาตกรฆ่าคนร้ายทำตามที่หญิงสาวขอเขาโทรหาผู้หมวดซอยแต่ผู้หมวดซอยในตอนนั้นกำลังเมาเหล้าอยู่และคิดว่าเบอร์ที่โทรมาเป็นเพียงเบอร์ก่อกวนผู้หมวดซอยเอาแต่นั่งดูเทปอยู่อย่างนั้นเป็นเวลาหลายชั่วโมงไม่ยอมลุกไปไหนและดูเหมือนเขาจะสังเกตเห็นเบาะแสอะไรบางอย่างและบอกให้คู่หูของเขาช่วยโทรหานักข่าวให้ผู้หมวดซอยจัดงานแถลงข่าวพร้อมกับเอามีดที่ได้มาให้นักข่าวดูเขาบอกกับนักข่าวว่านี่คือมีดที่ได้จากนายเจที่อ้างว่าเป็นฆาตกรตัวจริงซึ่งจากการวิเคราะห์เลือดที่ติดอยู่บนมีดมันคือเลือดของผมจริงๆนักข่าวก็พากันฮือฮาแล้วถามผู้หมวดซอยว่างั้นก็แสดงว่าอีดูซอกเป็นพวกต้มตุ๋นใช่หรือเปล่าผู้หมวดซอยก็บอกว่าเขายังสรุปไม่ได้หรอกเพราะว่ากระสุนที่ไหล่ของอีดูซอกนั่นก็ตรงกับปืนรุ่นที่เขาเคยใช้เมื่อ17ปีที่แล้วเหมือนกันรายละเอียดในหนังสือที่เขาเขียนก็มีแต่ฆาตกรเท่านั้นที่รู้แต่มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือรายละเอียดในคดีสุดท้ายที่เขาลงมือขาดหายไป ทางด้านนักข่าวตอนนี้ก็กำลังคิดหาวิธีเรียกเรตติ้งรายการตัวเองอีกครั้งด้วยการเชิญผู้หมวดซอยอิดูซอกและนายเจมานั่งร่วมโต๊ะรายการด้วยกันจากนั้นพนักงานคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่าผู้หมวดซอยกับอีดูซอกก็ยังพอเป็นไปได้ที่จะเชิญมาแต่นายเจที่ว่านี้เราไม่รู้จะติดต่อยังไงเหมือนกันผู้อำนวยสถานีก็บอกกับลูกน้องคนอื่นๆว่าจะทำยังไงก็ได้ให้ได้ตัวนายเจมาหรือจะลงโฆษณาก็ได้หลังจากที่สังคมเริ่มตั้งคำถามว่าใครคือฆาตกรตัวจริงอยู่นั้นอีดูซอกก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวพร้อมโชว์รูปตู้เซฟของเขาที่ถูกงัดนี่คือภาพที่บริการของผมถ่ายไว้ตอนที่ผมถูกลักพาตัวนายเจคงแอบเข้ามาในห้องแล้วขโมยมีดที่เป็นหลักฐานยืนยันตัวตนของผมไปผมไม่รู้หรอกนะว่านายเจคือใครแต่รู้แน่ๆเขาเป็นแค่มือสมัครเล่นที่อยากจะสวมรอยเป็นผมแค่นั้นจากนั้นอีดูซอกก็พูดต่อว่าวันนี้ผมมีแผนที่จะบริจาคเงินทั้งหมดที่ได้จากการขายหนังสือ 21 ล้านดอลลาร์ให้กับครอบครัวของผู้เคราะห์ร้ายครอบครัวของผู้เคราะห์ร้ายที่กำลังดูการให้สัมภาษณ์อยู่ก็พากันสงสัยว่าไอ้หมอนี่จริงๆแล้วมันสำนึกผิดจริงๆหรอจากนั้นอีกคนก็พูดขึ้นว่ามันเหมือนเป็นการแสดงมากกว่านะเหมือนเพื่อดึงดูดความสนใจระหว่างนั้นชายปริศนาสวมหน้ากากโดยเขาอ้างว่าคือนายเจก็ได้ปรากฏตัวขึ้นบนดาดฟ้าพร้อมกับนักข่าวที่รอทำข่าวอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาสั่งสารคำท้าไปยังอีดูซอกและผู้หมวดซอยจะเป็นยังไงถ้าพวกเราทั้งสามมานั่งคุยกันและออกอากาศให้เป็นวาระแห่งชาติไปเลยอีดูซอกที่กำลังดูการถ่ายทอดสดอยู่ก็ตอบรับคำท้าในทันทีก่อนกลับนายเจได้ยื่นของบางอย่างให้กับนักข่าวมันเป็นเทปที่เขายืนอยู่ในป่าพร้อมกับบอกว่าตรงนี้คือหลุมศพของเหยื่อรายสุดท้ายโดยเขาจะบอกตำแหน่งให้รู้อีกทีก่อนเริ่มรายการ1ชั่วโมงทางด้านกลุ่มญาติของเหยื่อที่กำลังดูข่าวอยู่ก็ได้มีการวางแผนกันพวกเขาจะปลอมตัวเข้าไปเป็นหนึ่งในกลุ่มคนดูรวมถึงผู้สื่อข่าวหากชี้ชัดว่าใครคือฆาตกรตัวจริงพวกเขาก็จะลงมือทันทีในวันที่ออกอากาศนายเจก็ปรากฏตัวขึ้นตามนัดเขาเดินเข้ามาในห้องส่งพร้อมกับหน้ากากสีขาวเหมือนเช่นครั้งก่อนทุกคนในห้องพากันมองเป็นตาเดียวจากนั้นพิธีกรก็พูดกับนายเจว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเขาอยากจะขอให้ถอดหน้ากากออกซึ่งนายเจก็ไม่ได้ติดอะไรจากนั้นผู้หมวดซอยก็อย่างเชิงด้วยการถามนายเจว่าจุนซูฮยอนแฟนสาวของเขายังมีชีวิตอยู่ไหมซึ่งนายเจก็ทำหน้ายิ้มๆและตอบว่าคุณจะรู้ในอีกไม่นานระหว่างนั้นผู้สื่อข่าวภาคสนามก็ติดต่อมายังสถานีเธอและเจ้าหน้าที่ไปตามตำแหน่งที่นายเจบอกว่าฝังศพของเหยื่อรายสุดท้ายไว้ มันเป็นป่าในหุบเขาที่ไกลออกไปจากตัวเมือง หลังจากขุดไปไม่นานพวกเขาก็ได้เจอกับโครงกระดูกมนุษย์ จากนั้นนายเจก็หันกลับมาพูดกับผู้หมวดซอยว่าเธอสวมชุดคลุมสีขาวในวันที่ถูกลักพาตัว ซึ่งตรงกับที่ผู้หมวดซอยเห็นแฟนสาวเป็นครั้งสุดท้าย มันทำให้เขาแทบจะคุมสติตัวเองไม่อยู่ ย้อนกลับไปเมื่อ 17 ปีที่แล้วในตอนที่ผู้หมวดซอยเข้ามาเป็นตำรวจใหม่ไฟแรง เขาได้รับหน้าที่ให้ทำคดีตามจับฆาตกรต่อเนื่อง ซึ่งผู้หมวดซอยเอาแต่โทษตัวเองว่าผู้หญิงหลายๆคนที่ต้องตายเพราะเขาไม่มีฝีมือพอที่จะจับคนร้ายได้ ระหว่างที่เขากำลังตัดพ้อให้จุนซูฮยอนแฟนสาวของเขาฟัง ซึ่งก็มีแต่เธอนี่แหละที่คอยให้กำลังใจเขาอยู่ตลอด แต่ถึงอย่างนั้นฮันจีซูแม่ของเธอก็ไม่ค่อยจะพอใจนักที่ลูกสาวมาคบกับผู้หมวดซอย เพราะว่าด้วยงานที่ผู้หมวดซอยทำมันพานให้เธอเป็นอันตรายไปด้วย วันหนึ่ง ระหว่างที่ผู้หมวดซอยมาส่งจุนซูฮยอนที่บ้าน ฮันจีซูที่กลับมาจากข้างนอกก็ได้บอกกับผู้หมวดซอยที่กำลังเดินกลับว่าอย่ามายุ่งกับลูกสาวของเธออีก ตัดมาที่ปัจจุบันพิธีกรก็หันไปถามอีดูซอกว่าเขายังยืนยันตัวเองคือฆาตกรตัวจริงหรือเปล่า อีดูซอกหันหน้าไปมองผู้หมวดซอยก่อนจะพูดออกมาช้าๆว่าจริงๆแล้วผมไม่ใช่ฆาตกร ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาจากคนที่อยู่ในห้องส่งเป็นอย่างมากวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นพิธีกรก็ถามว่าแล้วคุณบอกรายละเอียดอย่างชัดเจนเกี่ยวกับคดีฆาตกรต่อเนื่องได้อย่างไร เพราะเรื่องนั้นมีเพียงฆาตกรตัวจริงเท่านั้นที่รู้อีดูซอกก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนั้นหรอก พิธีกรก็ถามว่าแล้วใครเป็นคนเขียน ผู้หมวดซอยที่นั่งอยู่ก็พูดขึ้นว่าผมเป็นคนเขียนมันเอง ซึ่งเล่นเอาพิธีกรและคนในห้องส่งต่างพากันงงไปหมดว่าเขาทำแบบนั้นทำไม ผู้หมวดซอยก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าจริงๆแล้วอีดูซอกมีชื่อว่าจุนฮยุนชิกน้องชายบุญธรรมที่เขาได้รับมาเลี้ยงเพราะแม่ของเขาถูกฆาตกรต่อเนื่องฆ่าตาย จากนั้นทีมงานก็เอาประวัติของเหยื่อแต่ละรายมาให้พิธีกรดู พิธีกรก็ถามว่าจริงๆแล้วจุนฮยุนซิกเนี่ยตายตั้งแต่2ปีที่แล้วแล้ว ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่อายุความของคดีหมดลงไม่ใช่หรอ ผู้หมวดซอยก็บอกว่าหลังจากที่ฮยุนซิกพยายามฆ่าตัวตาย หมอช่วยเขาได้ในวินาทีสุดท้าย แต่ใบหน้าของเขาเสียหายหนักจนต้องเข้ารับการทำศัลยกรรม หลังจากนั้นเขาก็คิดแผนที่จะทำให้ฮยุนซิกแอบอ้างว่าเป็นฆาตกร พร้อมกับเขียนหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาเพื่อเป็นการล่อเหยื่อให้ฆาตกรตัวจริงปรากฏตัว เพราะเขารู้ว่าฆาตกรเป็นพวกโรคจิตหลงในอำนาจและชอบเรียกร้องความสนใจอยู่ตลอดเวลา มันคงทนไม่ได้ที่เห็นใครมาแอบอ้างผลงานชิ้นโบแดงของตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นไปอย่างนั้นจริงๆ ระหว่างนั้นนายเจก็ยิ้มออกมาแล้วบอกว่า สงสัยเขาจะประเมินผู้หมวดซอยน้อยไปหน่อยแต่ไม่รู้ว่าเขาจะลำบากทำแบบนั้นไปทำไมเพราะตอนนี้ยังไงอายุความของคดีก็หมดลงแล้วผู้หมวดซอยก็บอกให้ทีมงานช่วยเปิดภาพของจุนซูฮยอนขณะที่ถูกจับตัวระหว่างที่เธอได้ขอให้คนร้ายช่วยโทรหาผู้หมวดซอยเพื่อเธอจะได้ยินเสียงเขาเป็นครั้งสุดท้ายจากนั้นผู้หมวดซอยก็ได้วางไมค์ไว้ใกล้ๆลำโพงเพื่อให้ทุกคนได้ยินเสียงชัดเจนมันเป็นเสียงรายการทีวีที่กำลังรายงานข่าวการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนที่14ซึ่งจะเริ่มนับกันในเวลาเที่ยงคืนซึ่งพูดง่ายๆว่าหลังจากที่จุนซูฮยอนถูกลักพาตัวไปคนร้ายได้จับเธอขังไว้เป็นเวลา2ปีก่อนที่จะลงมือสังหารซึ่งนั่นแปลว่าคดียังไม่ได้หมดอายุความซึ่งเหลือเวลาอีก14นาทีระหว่างนั้นผู้หมวดซอยก็เอาปืนไปจ่อที่นายเจเตรียมลั่นไกเป็นการแก้แค้นระหว่างนั้นคู่หูของเขาก็วิ่งเข้ามาห้ามจนเกิดการชุลมุนขึ้นนายเจใช้โอกาสนั้นหลบหนีออกจากตึกก่อนจะชิงรถชาวบ้านขับหนีโดยผู้หมวดซอยขับตามมาติดๆพวกเขาขับรถมาถึงใต้อุโมงค์ก่อนรถจะเกิดพลิกคว่ำคนร้ายใช้จังหวะที่ผู้หมวดซอยมึนงงกับการพลิกคว่ำของรถใช้ก้อนหินฟาดเข้าอย่างจังทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างสูสีก่อนที่ผู้หมวดซอยจะตั้งหลักได้และเริ่มสวนกลับจนคนร้ายถูกอัดยับไม่นานตำรวจและนักข่าวก็ตามมาคนร้ายที่ถูกจับใส่กุญแจมือแต่ใบหน้าของเขายิ้มเยาะเย้ยชอบใจเหมือนเป็นการล้อเลียนที่ผู้หมวดซอยไม่สามารถทำอะไรได้อย่างมากก็คงถูกจับในข้อหาลักพาตัวและฆ่าคนตายหนึ่งคดีไม่นานก็ได้ออกมาจากคุกระหว่างนั้นฮันจีซูเธอต้องการแก้แค้นแทนลูกสาวก็พุ่งเข้ามาพร้อมกับเข็มยาพิษหวังที่จะฆ่าคนร้ายให้ตายแต่ผู้หมวดซอยก็มาห้ามไว้ซะก่อนก่อนที่เขาจะหยิบเอาเข็มออกจากมือเธอแล้วเป็นคนลงมือฆ่าคนร้ายด้วยตัวเองหนังย้อนกลับไปเมื่อ17ปีที่แล้วในช่วงวันคริสต์มาสจุนซูฮยอนได้นัดเดทกับผู้หมวดซอยแต่การพูดคุยกันไม่ได้ราบรื่นนักเพราะผู้หมวดซอยกำลังยุ่งกับการไล่ตามคนร้ายจนไม่มีเวลาให้กับเธอหลังจากออกจากร้านผู้หมวดซอยก็บอกกับจุนซูฮยอนว่าเขาไม่ได้ไปส่งนะเพราะถ้าแม่ของเธอมาเห็นเข้ามันคงไม่ดีจุนซูฮยอนก็ได้แต่ทำหน้าเศร้าๆแล้วก็เดินกลับไปและนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ผู้หมวดซอยได้เห็นเธอแล้วมันทำให้เขารู้สึกผิดอยู่ในใจตลอดมาว่าเขาคือสาเหตุที่ทำให้เธอตายทางด้านแม่ของจุนซูฮยอนก็เช่นกันเธอเอาแต่เฝ้าโทษตัวเองถึงเรื่องที่เกิดขึ้นถ้าวันนั้นเธอไม่กีดกันผู้หมวดซอยและสั่งห้ามให้เขามาส่งลูกสาวเรื่องทั้งหมดก็คงไม่เป็นแบบนี้ตัดมาที่ปัจจุบันผู้หมวดซอยถูกตัดสินจำคุก5ปีในคดีฆ่าผู้ต้องหา ซึ่งหลังจากกรณีนี้ได้มีการร่างกฎหมายใหม่ขยายอายุความในคดีฆาตกรรม 15 ปีเป็น 25 ปี หลังจากนั้นผู้หมวดซอยก็ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำพร้อมกับญาติผู้เสียชีวิตและนักข่าวที่มารอต้อนรับและหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ